เรื่องที่ พี่จิ๋มไปรับรางวัลอะไรมาเนี่ยนะพี่ก็ส่งมาให้ผมดูตลอดอ่ะนะก็ เห็นแล้วครับเห็นแล้วนะก็ถือว่าเป็น ก็สูงสุดในชีวิตแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่ได้ไปรับรางวัลนี้มาครับก็
ที่ยอมวันนี้นะคะหนึ่ง เพราะ ท่านประธานมีคุณธรรมค่ะ แล้วก็ท่านผอเจียนมีธรรมาภิบาล และที่สุดก็คือ พี่ ของดิฉันคือสอนให้ดิฉันทำงาน รู้จักอ่อนเป็นแข็งเป็น
ครับ
คือคุณศิริลักษณ์ธุรกิจเสรีค่ะ
ครับครับ
คุณศิริลักษณ์ธุรกิจเสรีพี่ไก่ค่ะ ต้องขอบพระคุณแล้วก็อาจต้องขอโทษถ้าดิฉันใช้วาจาที่อาจจะกระด้างกระเดื่องแต่นี่คือวาจาของดิฉันจากใจจริงค่ะ คือดิฉันพูดจริงทำจริง โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวดิฉันอาจจะต้องพึ่งท่านนะคะ แล้วก็กศนด้วยค่ะนะคะเดี๋ยวจะทำงานบูรณาการด้วยกันนะคะนะคะขอบพระคุณมากค่ะจากใจจริงค่ะ
อยู่ด้วยกันแค่นี้แหละครับนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็พูดคุยกัน